ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันเครือวันดงปาลีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสามนะคะ วันนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาเชียงรายเขตสามนะคะ ท่านได้มาเยี่ยม ชม เต็นท์นิทรรศการของเรานะคะมาให้กำลังใจแก่คณะครูและผู้บริหารนะคะที่ได้มาร่วมงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งนี้นะคะค่ะอยากจะเรียนถามท่านว่าในความคิดเห็นของท่านเกี่ยวกับ การจัดงานศิลปะหัตถกรรมครั้งนี้ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ครับ การจัดงานศิลปหัตถกรรมนี่ก็เป็น ดูเหมือนจะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาแล้วนะฮะว่าเราจะต้องจัดกันทุกปีนะครับมีการคัดเลือกกันตั้งแต่ระดับ กลุ่มโรงเรียนขึ้นมาถึงระดับเขตพื้นที่แล้วก็ จังหวัดแล้วก็มาระดับภาคนะสำหรับการจัด งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่หกสิบเอ็ดของภาคเหนือในปีนี้ก็ จังหวัดพิจิตรเป็นเจ้าภาพนะซึ่งในปีที่แล้วก็จังหวัดเชียงรายของเราเป็นเจ้าภาพนะ ในส่วน งานศิลปหัตถกรรมเนี่ยอาจจะถือได้ว่าเป็นเวทีสำคัญนะครับที่จะให้นักเรียนของเราได้แสดงความรู้ความสามารถด้านต่างๆที่ได้รับการอบรมได้รับการฝึกมานะหลังจากได้รับการอบรมหรือว่าฝึกฝนมาแล้วเนี่ยก็มีการแข่งขันในระดับต่างๆเพื่อที่จะ ไต่ระดับจนกระทั่งมาถึงระดับภาคในครั้งนี้ถ้าหากว่าชนะการแข่งขันในระดับภาคแล้วเนี่ยนะก็สามารถที่จะเป็นตัวแทนเข้าไปแข่งขันระดับประเทศได้เพราะฉะนั้นงานศิลปหัตถกรรมนะไม่ว่าจะระดับใดก็แล้วแต่เนี่ยก็จึงถือว่าเป็น เวทีเป็นสถานที่หรือว่าเป็น สนามนะครับสำหรับให้เด็กของเราได้มีโอกาสแสดงออกนะในความรู้ความสามารถในสาขาที่ตนมีอยู่นะเพราะฉะนั้น จึงจึงสอดคล้องกันระหว่างการจัดการเรียนการสอนในลักษณะของทฤษฎีกับปฏิบัติเมื่อเด็กได้เรียนทฤษฎีไปแล้วได้ฝึกฝนไปแล้วก็มาแสดงออกในด้านของ การฝึกปฏิบัติในในการแข่งขัน ศิลปหัตถกรรมด้านต่างๆนะจึงเป็นเรื่องที่ควรส่งเสริมและสนับสนุนให้ให้ให้มีลักษณะที่พัฒนาขึ้นต่อไปนะครับ
ค่ะในในส่วนของเขตพื้นที่การศึกษาของเรานะที่ได้ส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนน่ะในส่วนของเขตพื้นที่เราได้ดำเนินการอย่างไรบ้างคะที่ผ่านมาคะ
ก็ทุกครั้งก็ ก็ดำเนินการมาภายใต้กรอบนโยบายที่รับมอบหมายนะว่าเราจะต้องจัด ตามตามโปรแกรมตามกำหนดการที่กำหนดนะครับตั้งแต่ระดับของกลุ่มโรงเรียนขึ้นมาจนกระทั่งถึงระดับเขตพื้นที่และเมื่อ ผ่านการคัดระดับเขตพื้นที่แล้วเนี่ยก็ส่งนะบางปีก็มีระดับจังหวัดนะครับนะก็ส่งเข้ามาแข่งขันระดับภาคนะปีนี้ภาคเหนือก็อยู่ที่พิจิตรเนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าหากชนะระดับภาคก็ขึ้นไปถึงระดับชาตินะทีนี้การส่งเสริมของเขตพื้นที่เองเนี่ยเขตเองก็ส่งเสริมทั้งทางด้าน งบประมาณนะที่จัดสรรให้สำหรับ ตัวแทนของโรงเรียนต่างๆที่ ที่เข้ามา เป็นตัวแทนระดับเขตเข้ามาแข่งขันระดับภาคนะก็มีงบประมาณจัดสรรให้ ในระดับกลุ่มเครือข่ายที่แข่งขึ้นมาเป็นตัวแทนระดับเขตเราก็ดูแลนะในเรื่องต่างๆทั้งเรื่องของงบประมาณเรื่องของคณะกรรมการต่างๆที่ตัดสินนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยที่อยากจะฝากไว้ก็คืออยากจะให้ส่วนกลางนะครับได้ได้จัดสรรงบประมาณให้กับเขตพื้นที่ให้ให้มากมากขึ้นกว่านี้นะเนื่องจากว่าเราเองเนี่ยงบประมาณก็มีน้อยนะครับบางครั้งก็ต้องขอให้ทางโรงเรียนได้ช่วยเหลือตัวเองมาซึ่งทางโรงเรียนเองก็เต็มใจนะที่จะมาเพราะอย่างที่เรียนไว้แล้วว่าเป็นเป็นเวทีสำหรับเด็กนะเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนของครูเพราะฉะนั้นถึงอย่างไรก็ต้องมานะครับมีไม่มีก็ต้องหานะแต่แต่ในส่วนของเขตเองเนี่ยก็ ก็ด้วยข้อติดขัดเรื่องงบประมาณเราก็อาจจะให้การสนับสนุนได้ไม่เต็มที่แต่เราก็พยายามจะให้ให้ อยู่ในระดับที่สามารถ ที่จะดำเนินการได้นะครับอาจจะไม่มากแต่ว่าสามารถที่จะดำเนินการได้นะแต่ถ้าหากส่วนกลาง ช่วยเหลืองบประมาณก้อนนี้ลงมาอีกก็ก็ก็จะเป็นการดีอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการอย่างสูงนะคะค่ะ ลีลา